คำเตือนช่องนี้นะผมมีการใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างหยาบคายนะครับผมและบางเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีเนี่ยควรได้รับคำแนะนำนะครับตอนนี้นะครับผมช่องของ Banpratou เนี่ยมีระบบ Discord แล้วนะครับผมใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้ที่ใต้ล่าง description นี้เลยนะครับผมโอเคงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยงั้นเราไปเริ่มดูคลิปเลยดีกว่านะครับผมรับชมคลิปให้สนุกครับทุกคนระวังกอบลินเนโกะมันมาหามึงแล้วเนโกะเนโกะอ้าวมันลงน้ำไม่ได้แบบนี้มันลงน้ำไม่ได้เว้ยเฮ้ยมันมันเอาตีตีตี ตีตีฮ่าฮ่า เฮ้ยอย่านะเฮ้ยตีตีแกะเอ้ยตีแกะได้เอ้ยตีแกะ ตีแกะกูยังตีแกะไม่ได้เลยอะไรกันนี่อ่ะตีใช้ขวานได้ไหม
ใช่
เออขวานจามแกะกูยังแช้เลยใช้หมัดได้ไหมอ่ะหมัดหมัดก็ได้มาหมัดเออนี่ไงหมัดได้หมัดได้ เฮ้ยเฮ้ยแกะมันสู้ด้วยเหรอ แกะมันสู้กูด้วยเหรอร้อยบนปีแกะไม่เคยสู้
อย่างนี้ ทุกอย่างในนี้เป็นอันตรายหมดพี่
เฮ้ยเฮ้ยกูจะตายเพราะแกะไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นอย่างยากเฮ้ยเฮ้ยชุดอย่างนี้
มาแล้ว
ชุดอย่างนี้ไม่น่าตีหรอกน่าจะเป็นคนที่ปกป้องเรา เอ บี ซี ปกป้องเราแน่นอนเว้ยนี่ขนาดเล่น normal นะไอ้เหี้ย
โดน มีคนแตก
เฮ้ย
โดนกินไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยต้นไม้มันไม่น่าตีเราแล้วมันคือโอ้โหเดินมาอย่างนี้แสดงว่า
เฮ้ย ไอ้นี่นี่วิ่ง
กูยังไม่ได้ไปตีต้นไม้เลยแม่งมาตีกูเฉยเลย
ไอหลุมศพอ่ะถ้าเกิดพี่วิ่งไปที่หลุมศพอ่ะพี่สามารถเก็บของที่พี่ตายคืนได้ไหม
อ๋อประเด็นคือกูไม่ได้เกิดตรงศพกูสิเฮ้ย
ใช่
อันตรายอันตราย
มึงมันมีหอยทากตรงนี้ด้วยหอยทากเอ้ยหอยทากเขาไม่ตีกูใช่ไหมอย่านะหอยทากมันเป็นสัตว์รักโลกไอ้เหี้ยว่าไงซอยจุ
ไอ้กดระวัง ระวัง
ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วอุ้ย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 อย่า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 เข้ามาอย่าเข้ามาอย่าอย่าไอ้มดเหี้ยอืมไอ้มดเหี้ยโอ้
<laughs>
damage หนึ่งเองเหรอมันมันน้อยวะ เอ้ยเทพธิดาช่วยกูด้วยเทพธิดาเอ้ยมันไปสนเทพธิดาแล้วมันไม่สนใจกูว่ะ
แล้ว
ได้แต่เลี้ยวมองมันอยู่ฟ้าไกล
ใช่
เอ้ยมันจะมืดแล้วอ่ะว่าเราไม่ปล่อยให้มืดหรอกไอ้เฮียกูแม่งระดับโหดไอ้เฮียใครจะไปปล่อยให้มืดวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เย
เกิดอะไรขึ้น
้ต้องเก็บเลเวลเก็บเลเวลเก็บเลเวลนี่ไงเก็บไงวะอ้าวมันตายแล้วอ่ะอุ้ย เฮ้ยเลเวลสามเด้งมาขนาดนี้กู ปิดประตูเลยเอาอะงานนี้กูมาแล้วไอ้น้องแล้วเจอกูอุ้ยซอมบี้ไม่เท่าไหร่หรอกซอมบี้อะมะ ไม่เท่าไหร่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 
กูเจอศพคนดังวะ
ศพคนดังอะเจอกูอะ เฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงเสียงอะไรอะตุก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 ค่อนข้างน่ากลัวยุงขอร้องละยุงไม่โหดเท่าไหร่ยุงมันไม่โหดเท่าไหร่ไม่โหดเท่าไหร่เอาเวลมา เอาเวลมาเออเวลมาสามโอเคเฮ้ยเคล็ดลับความรวยเหี้ยฆ่ายุงได้เวลเยอะมากไอ้เหี้ยหมูจะสู้ได้ปะวะไหวอยู่แล้วมั้งได้แล้วมั้งหมูได้อยู่แล้วมั้งได้อยู่แล้วมั้ง ได้อยู่แล้วมั้งตายเหอะตายเหอะตายเหอะตายตายดิเออโอ้โหนึกว่าแม่งจะไม่ตายเฮ้ย
ไอ้เหี้ยยุง
เฮ้ย เฮ้ยมัน
ไม่ใช่ยุงมันคืออะไรอ่ะ
เชี่ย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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขนาดหิ่งห้อยมันยังตีอ่ะ
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่อย่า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 เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่เจอโอเมจิตาเดียวโอเมจิตาเดียวมันคงไม่ทำร้ายพี่ใช่ไหมแต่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 มันเดินมาแล้วอ่ะ
ไหน ไอ ออกไอออกมันน่าจะตีเรานะพี่นะ
ใช่พี่คิดเหมือนกัน
พี่มันเดินมาพี่พี่มันเดินมาพี่พี่มันเดิน
เออมันเดินมาพี่ว่าเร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 าไปดีกว่าพี่ว่าเราเราไปดีกว่า
พี่
อย่าไปยุ่งกับมันเลย ทิ้งทิ้งทิ้ง
พี่เดี๋ยวโอ้ยพี่กลับกลับกลับพี่กลับ
โอ้โห ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไหมโอ้โหฝั่งไอ้ในโกเคียวเฮีย
มันเดินไปแล้วพี่
ไหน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 
วิ่ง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 
ไหนวะไหนวะเออว่ะเออเออโอเคโอเคโอเคพี่กำลังไปพี่กำลังไปเอ้ยเฮ้ยพี่โดนอะไรวะ
เอาพี่
เออ เอ้า
พี่ไปได้พี่โบส
พี่ พี่โดนอะไรตายโดนอะไรตายวะ
พี่โดนหอยยาย
ยินดีต้อนรับ
ไอ้เหี้ยหอยทากตีตายเต้วดีพอแบบว่ามันต้องเหมือนมันต้องระวังอะไรตลอดเวลาเลยไอ้นิโก้มึง ไอ้นิโก้กูไปเลยกูไม่อยู่แล้ว
ล้างพี่อ่ะล้างอ่ะล้างอ่ะเร็วเร็วเร็ว
มึงพากูมาไหนเนี่ยกู
วิ่ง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 
กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
พี่จ๋ามันตามไม่หยุดเลย
เฮ้ยโหมันตามอยู่อีกโอ้โหกูกูนึกว่ามันเลิกตามแล้วเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยผมว่าต้องสวนแล้วว่ะ
เอาดิเดี๋ยวเดี๋ยวส่วน
แม่งฉุนไม่หาย
เอาปะล่ะฉุนฉุนฉุนเอาฉุนอืมฉุนฉุนเอาปะล่ะเอาปะล่ะแม่งแม่งมันทำสิ่งนี้ได้วะ
มึงเอาดิมาดิเอาดิ เอา ผมเลือก เอ่อผมมีขวาน
เฮ้ย
ขวานฟินอะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่โดนวัวตีในโกพี่โดนวัวตีพี่โดนวัวตีพี่จะตาย
เฮ้ย เจอแก๊งวัวลุม
พี่จะตายพี่จะตายเพราะวัวพี่จะตายเพราะวัวพี่จะตายเพราะวัวฆ่าข้ามดี
ฆ่าแล้วฆ่าแล้ว
โอเคโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแม่งเอ้ย เอาขี้เนโกไอ้เหี้ยตีกูทำเหี้ยเลย ฮะเฮ้ยเหี้ยหืมสัตว์เอ้ยชิบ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 ไอ้เนโกลุยเอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 
เอาเปล่าพี่เอาเปล่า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 
เอาปะล่ะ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 
เอาเปล่า
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะไอ้เหี้ยกูแตกกูแตกเนโก
เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอ
กูแตกกูแตกเอาปะล่ะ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 เออ
เออ เฮ้ยโหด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 
เฮ้ย
ผมก็ได้ไป
ไอ้พวกมึงกูเจอมูฮ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเดินมาหากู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 มาหากูหรือว่ามันจะมันจะมูฮ่าฮ่ากูแล้ววะ
ตีทหารดีกว่าเพราะทหารมันแบบลงน้ำแล้วมันช้ามาก
โอเคโอเคโอเคได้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 
ปั๊มเวลไงปั๊มเวล
ได้ได้ได้พร้อมมึงระวังลากทะทุยนะ เจมดูลากเลยดิมันมันเหมือน
แล้วทุยลงน้ำไม่ได้ หนูมันขโมยของบนมือได้นะเว้ยระวัง
เดี๋ยวกูฆ่าดาบก่อนกูฆ่าดาบก่อนต้องฆ่าดาบโอเค
เออ
ค่อยค่อยค่อยเก็บ
โอ้ฆ่าตัวธนู
ฆ่าดาบฆ่าดาบฆ่าดาบ
เอ้ยช่วยด้วย
เอาอีก กูฆ่าดาบอืมมา
คนเออมึง
เฮ้ยถ้าดำน้ำนี่มันน่าจะยิงไม่
เออตายตาย
มันถ้าดำน้ำน่าจะยิงไม่โดนเว้ยเอ้ยไม่โดนก็เฮียละ
ไม่โดนก็เฮียละ
โอ้โหนี่กูจะตายจริงกูจะตายจริงเจกูจะเอื้อ อ๋ออย่าเหยียบดอกไม้นะทำไมอ่ะ
พิกซี่พิกซี่ไงพี่
ซี่ หมูฮ่าฮ่าฮ่า
เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอ้า
หมูแม่
มันนิ่งวะ อ้าวมันนิ่งอันนี้ก็ตีฟรีดิครับ ตีฟรีตีฟรีตีฟรีคิวคิวเออโหยเฮ้ยกูเลยว่าหาแล้วอัพก่อนเดี๋ยวกูตายเอาของมาเอาของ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 มาโอเคไปแล้วไม่อยู่แล้วเฮ้ยกูมืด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 
ไอ้เหี้ย ไม่มี damage
เออ ไอ้เจ๊เราหม้อเผลอหม้อเผลอตรงนั้นอ่ะเออ
เออ
มันในลังมันเลยเว้ยนั้นอ่ะมีจระเข้เคมันเอ้ยมีจระเข้สีขาว <laughs> คิดว่าไงวะไม่น่าโหดเท่าไหร่มั้งจระเข้เนี่ย หรือเปล่าวะหนีก่อนแล้วกันมึงเก่งไงก็สู้กูไม่ได้หรอก
อุ้ย
เอ้ยจระเข้แม่งว่ายน้ำช้ากว่ากูอีก เอ้ยเสร็จกูดิงานนี้ขึ้นบกไม่ได้แล้วมั้งจระเข้ มันอุ้ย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  อุ้ยเอาดิอุ้ยเฮ้ย ตายเหรอตายปะเนี่ยเฮ้ยจระเข้ตายว่ะแบบนี้ก็หวานฉ่ำกูดิอย่างงี้มาตัวเฮ่ไหนขอลองหน่อยดิตัวเฮ่กดปะวะ เออต้องลอง เฮ้ย เฮ้ยมัน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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 เฮ้ยกูตายกูตายปะเนี่ย
เราอยู่บ้านเราอย่ากลัวว่าเราเติมไว
จระเข้ไอ้เหี้ยแม่ง แม่งมีคนมาจ่อหน้ากูเลยตะกี้นี้จัดการ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ไม่มีคนตายตัวที่ผมฆ่าแล้วใช้เวลาตีตั้งนาน
จัดการ จัดการคน คนจัดการคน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 
เบลผมไม่ได้เลย
นี่นี่นี่โอ้โหมันแรงมากมันแรงจังวะมันแรงมันเลือทำไมมันแรงจังวะขอ
โดนละ
โอ้
ของ
นี่
ยไก่ไก่
คืนหน่อย
นี่ไก่ไฟไอ้เหี้ย
ขอของคืนหน่อยนะครับอย่าอย่าทำร้ายผมเลยอย่าทำร้ายผมเลย อย่าทำร้ายผมไปแล้วไม่อยู่แล้วเฮ้ยโดนไปหนึ่งท
ไม่เห็นได้อะไรเลยวะ
ี
ไม่คนนกเลย
อ่าเพื่อนขากูหักเฮ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยฉลามกูเจอนักรบฉลามอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เย้ แค่นี้ก็ลงน้ำไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะไอ้น้องมึงอะได้แค่อยู่ตรงนั้นแหละแต่มึงอะว่ายน้ำไม่เป็นอุ้ย easy easy เฮ้ยโอ้โห ฟาดทีนี่แม่งแบบ อ้าวมันติดว่ะมันติดแบบนี้เท่ากับเป็ดกูดิอย่างงี้ถ้ามันเดินมาไม่ได้ก็สวัสดีครับสุดหล่อเออ เอออย่านะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะนี่ไงนี่ไง นี่ไงเอาปะล่ะตายมึงต้องตายแล้วจังหวะเนี้ยมึงต้องตายตายอืมมึงไม่ตายมึงวัดกันระหว่างมึงตายกับอาวุธกูพังมึงอะไรจะพังก่อนแตกตายก่อนกันมึงอืมอืมกูมีขวานด้วย damage เข้าทีละสองเองเหรอสองเอ้ยเฮ้ยตายแล้วว่ะ เฮ้ย ขอเวลเลยละกันอืมเป็นการสู้ที่ขี้ขลาดมาก <laughs> เฮีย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 อืมเฮ้ยเสียโอ้โหไอ้เฮียเคียวมาอย่า เฮ้ยเสียวตูดเลยมันอยู่หลังกู เสียงมันไม่จะเดินตามกูไม่ตลอดเวลาเลยว่ะไม่อยากเข้าใกล้เลยแต่ก็รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองรู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน
เธอ นั้น
ใครๆก็รู้มันเป็นไปไม่ได
ใจเรารู้ว่าเป็น้ไปได้เอ๊ะว่าไงพจน์
แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉั
ให้ฉัน
นต้องปีนขึ้นไป
ปีนขึ้นมา
ตายสิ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 โอ้ไม่ตายด้วยยังมีอีกเล่มอีกเล่มหนึ่งอีกเล่มหนึ่ง เล่มหนึ่งเออตายแล้วว่ะจระเข้สีขาวนี่กระจอกมากดีเลยเวลาเห็นแบบกลับบ้านมาแล้วเห็นคนอยู่ในเซิร์ฟเต็มขนาดนี้ไม่รู้สึกดีเลย
เอเจ
<laughs> มึงดูมึงดูกดตีที่หมายเลยเหี้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยมีคนตีหอยทากอยู่ไม่สุด
โอ้ย
สูตรอะไรกันนี่ไอ้กูเอาบ้างดิไอ้เหี้ยมึงเล่นอย่างงี้กูเอาบ้างเลยทำไมตีไม่
ไอยเอ่อ
ขยายอาณาเขต
พี่ต้องลองอีกรอบนึงเลย
เฮ้ยนี่ไงตีพี่ตีโดนป่ะโดนป่ะในกบเฮ้ยขโมยเวลเลย
เอ้ย เอา ตีพี่ทำไม
เวลของพี่เฮ้ยในกบต้นไม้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 
ตีตั้งนาน
ต้นไม้ต้นโอ้ยโอ้ยเชี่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 ยแรงขึ้นโอ้ยในโกะมันแรงมากเอานี่ไม่ใช่ในโกะไอ้ที่นี่มันคุณเหมียวนี่วะเฮ้ยเอาเลยพี่คนล่อให้เฮ้ยแต่พี่เดินช้าว่ะ
โอ้แล้วผมตี
ซื้อไง
ตัวล่อซื้ออ่ะ
โดนล่อซื้อไง
เอ้ยคุณเหมียวกูแตกไว้แล้วเฮ้ยตีได้ไหม อุ้ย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 เออ no เฮ้ยมัน slow วะถ้า slow นี่
ว้าวเข้าไม่ได้ ไม่ได้ดิ
เฮ้ย
ด้วย
เอาปะล่ะเฮ้ยมันติดพิษมันติด slow มันติด slow
เดี๋ยวรอกูแป๊บ
นี่ นี่ไงนี่ไงพี่ ต้นไม้รักต้นไม้รักก็สองเราต้นไม้รักก็สองเรารักก็สองเราอุ้ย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 ฮ่าเฮ้ยมันเฮ้ยมันทำอะไรมันทำอะไรมันทำอะไรโอ้โอ้มีบงมีบ้าอุ้ยทำอะไรอะ ทำอะไรโอ้ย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 สุดหล่อสุดหล่อใจคือพี่สุดสุดหล่อยากจังวะไอตัวเฮียเนี่ย
โทรช้าพี่โทรช้า
ห้องห้องคือของอะไร
นี่ไงองค์เมียวองค์เมียวเฮ้ย
แต่มันแรงนะมันติด damage อะ
อ๋อได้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 สัก สักทีบอสักทีบอเอาบอเอาบอ
แต่ไปโดนมันตีได้
อืมอืมหลบหลบหลีกหลบหลีก
มันเกิน
เฮ้ยหลบหลีกหลบหลีกเฮ้ยฮึบหลบหลีก
กูเลือกอะไรอ่ะกูเลือก normal ที่อะไรเนี่ย
<laughs> หัวหัวแตกพี่
สำหรับวันนี้ช่องของ Banpratou ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผม